สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตื่นแล้วตื่นแล้ว ไปเฮ็ดเวียกคือเก่า Guten Morgen allemaal. Hallo. Guten Tag. อันยงสเลฮาโยโซมิดาติอันยองโซมิดาเว้าผิดเว้าถูกกะอย่าสว่าข่อยเด้อข่อยก็เดาเอา <laughs> 你好你好今天晚上你好เจ้าเจ้าวันนี้ก็ไปทำงานตามเคยค่ะ ก็สิบห้าองศาเซลเซียสมื้อนี้ เดินทางด้วยรถยนต์คือเก่า โอ้ Today Kate's car Normal exit car here ฟันดากไม่วันนี้ไม่เห็นแกะ ธรรมดาเขาสิมีแกะ เอาแกะมาเลี้ยงข้างทางมื้อนี้บ่เห็น โอ้หมอกค่ะหมอก ทางต่อหน้ามีหมอกค่ะ ใกล้มิสตก <laughs> ใกล้เหี่ยวม้อยสีขาวเห็นไหม สวยไหมคะ ข้างหน้าข้างหน้า หมอกนั่นคือคือหมอก เพราะว่ามันเป็นสนามหญ้าแต่มันอยู่ต่ำถนนมันอยู่สูง งามงามหมอกจางๆและควัน คล้ายตะระระระตะตะระไปไม่เป็นแล้ว เพราะว่าไม่ได้ฟังนานนานสวยไหมคะ ไกลกันไกลกันมิสทันอ้าวรถสิมาเสียกลางทางบ่ได้เด้อได้ซื้อคันใหม่เด้อสวยค่ะสวยสวยมากเลย รถไม่มีแรง
Tijd voor een nieuwe Douwe.
แล้วมันก็หายไป มองไกลๆสวยงาม สามีบอกว่าซื้อรถคันใหม่ให้แหน่เพิ่นว่า Auto can energy เมีย
Nee,
energy off
wat minder dan mij.
บอกว่ารถหมดแรงแล้ว รถบ่มีแรงเหยียบคันเร่งบ่ขึ้น เฮ้ยเนาะหาเงินมาได้ก็จั่งซี้แหล้วก็มีแต่ค่าใช้จ่าย ไหนเราต้องไปจ่ายค่าฟัน ค่าทำฟัน ประมาณเจ็ดหมื่น คิดเป็นเงินไทยเจ็ดหมื่นบาท ค่าเฮ็ดฟัน ถ้าว่าสิซื้อรถใหม่ก็ต้องเสียเงินเพิ่มอีก เอารถไปเทิร์น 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 ก็เอาผัวไปเทิร์น สรุปแล้วเราต้องทำงานไปสองสามเดือน ถ้าจะเปลี่ยนรถใหม่ก็ต้องเพิ่มเงินอีก ค่าทำฟันเจ็ดหมื่น ค่ารถมันก็ต้องจกเงินใส่อีก เอาเอารถคันนี้ไปเทิร์น จกเงินใส่อีกประมาณ แสนพู้นล่ะ แสนสองแสน เฮ้ยเนาะ จักสิไปหาเงินมาแต่ทางใดไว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  ทำงานซุมื้อซุมื้อก็ต้องประหยัด ประหยัด ซื้อของ ช้อปปอกช้อปปิ้งก็ให้มันน้อยลง เพราะว่าเรามีค่าใช้จ่ายหลาย เดือนหน้าสิมานี่ค่าทำฟันก็เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นนี่ก็ทำงานเดือนหนึ่ง ทำงานทั้งเดือนเลยเกือบเดือน ก็ต้องเก็บไว้ ใช้จ่าย เดือนหน้าเอาแขวก่อน เดือนต่อไปจั่งค่อยเอารถ ถ้ามันสิร้างอีหลีก็ได้ มันบืนขึ้นโนนหว่างหนึ่งหั้นมันตึกกระตึกกระตึก ชักกระตุกชักกระตุก มิสปัสตีมิติก โอ้ my god เพิ่นว่า ผู้นั่งข้างๆ โอ้ my god my สกาเจโอ้ โอ้นี่ใกล้ใกล้ใกล้มวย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 ทางนี้ก็มี มันอากาศมันเริ่มหนาวแล้วนะ อากาศเริ่มหนาวมันก็เริ่มมีอั่น มีหมอก เริ่มมีหมอก สิบห้าองศาเนาะ จักหน่อยนี่ก็เริ่มเข้าฤดูใบไม้เปลี่ยนสีก็สิเริ่มหนาวลง หนาวลงประมาณเท่าใดแปดองศาเจ็ดองศาเสร็จก็มีฝนตกฝนลงก็หนาวข้อยก็สิได้ใส่ชุดกันฝนตลอด ชุดกันฝนกางเกงกันฝน รองเท้าบูทพู้นล่ะ รองเท้าบูทก็ต้องเตรียม เพราะว่าเรา มันมีมื้อวันศุกร์เนาะข้อยได้ปั่นจักรยาน มื้อใดที่พี่ฝรั่งข้อยเพิ่นลางานนั่นล่ะ เพิ่นลามื้อใดข้อยก็ลำบากมื้อนั้นน่ะ เพราะว่าเฮ็ดงานนำกัน ไปนำกันได้มันก็จั่งซี้ล่ะก็ไคแหน่อยู่ไปนำกัน ถ้ามื้อใดเพิ่นลามาข้อยก็ต้องเดินทางด้วยรถไฟแล้วก็จักรยานส่วนตัว <sighs> ก็เลยบอกว่าบ่ให้เลาลากิจลาป่วยลาหยังก็บ่ให้ลา ถ้าเจ้าลามื้อใดข้อยลำบากมื้อนั้น ใบขับขี่ก็บ่อยากให้ข้อยไปขับบ่ให้ไปเรียน มันแพงก็เลยบ่อยากให้เรียน ขับรถก็ขับได้อยู่ แต่ว่าเราไปมันเป็นกฎกติกาของเขาเนาะ ขั้นพื้นฐานขั้นพื้นฐานสอบใบขับขี่เนี่ยก็ประมาณเบิดอยู่หรอกบางทีหมู่หมู่เขาเจ้าไปเรียนหมู่ฝรั่งเฮ็ดงานนำกันไปสอบไปหยังเขาก็เบิดเงินอยู่ประมาณห้าพันห้าพันคิดเป็นเงินไทยมันเท่าใดประมาณสองแสนสองแสนค่าของเงินเนาะเราบ่ต้องไปคิดดอก เงินบ้านเขากับเงินบ้านเราบ้านเขาบ้านเรามันก็บ่คือกัน เขาปลูกอันอาดับเบิลปลูกมันฝรั่งนะจักหน่อยก็สิได้เก็บเกี่ยว ตอนปลูกก็ใบงามงามเขียวบัดทีนี้ยามมันก็ใบมันก็แห้งลง ใบมันแห้งลงแล้วก็มันก็ลงหัวมันก็เป็นหัวเนาะฝังอยู่ใต้ดินสามเดือนจักหน่อยเขาก็กู้มันสามเดือน มันฝรั่ง แต่บ้านเราอะ ที่เขาปลูกมันแก้ว มันหัวแดงแดง มันญี่ปุ่น มันหยัง โอ้ย ไก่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 แล่นตาตีตาล้าน เห็นบ่นั่นเห็นบ่นั่น <laughs> มันแล่นนำคนแกะ เจ้าของมันย่างก็สิเอิ้นแต่มันแล่นหูตั้งที่รี่แล่นนำคน นี่คือข้าวโพดนะคะ สวยไหมคะข้าวโพด ข้าวโพดเลี้ยงงัว งาม แต่ก่อนนี่แต่ก่อนแต่พู้นหลายหลายปียี่สิบกว่าปี ข้อยมา ข้อยมาประเทศนี้ใหม่ใหม่เนาะข้อยเห็นเขาปลูกข้าวโพด ข้อยก็ไปหักมากิน ข้อยว่าเขาเจ้าคือบ่พากันกินหั้นน่ะ ลองไปหักเบิ่ง หักมาสองสามฝักนี่ล่ะ เอามากินเบิ่ง บ่มีรสชาติ ข้อยก็เลยมาเอามากวน กวนเฮ็ดข้าวปาด กวนกวนเฮ็ดข้าวปาดใส่น้ำตาล อ่า ก็พอ พอกินได้อยู่ มันก็คือว่าข้าวโพดให้งัวเนาะ มัน มันบ่มีรสชาติหยัง ก็มีแต่แป้ง มื้อวานนี่เมื่อยเมื่อยนึกว่าเจ้าของไข้ เจ็บคอ กลับเมียบ้านก็ กินกระเทียมหัวหอม กินตำบักหุ่ง กิน สารพัดกิน กินยาแก้ปวด กิน ยานั่น แล้วก็นอน นอนแต่วัน ก่อนสินอนก็ร้องเพลงซะก่อน <laughs> ร้องเพลงพอได้ พอได้เหงื่อแตก ร้องเพลงเล่น แล้วก็นอน นี่คือบ้านเรือนของ ฮอลแลนด์นะคะ เบิ่งเอาโลดหลังบ่ใหญ่เดะหลัง กว้างประมาณสี่เมตรนี่แหละ บ้านเขาเจ้า เขาให้เท่านั้น สี่เมตร คนละสี่เมตร สี่เมตร แล้วก็ที่ดิน หน้าบ้านนั่นก็เมตรสองเมตร หลังบ้านก็สามสี่เมตรจั่งซี้น่ะ มีหลายเจ้าก็ได้จ่ายภาษีหลายนะ เขาก็เลยเฮ็ดหลังน้อยน้อยเอาะเจาะแอะแจ๊ะ เพราะว่า ประเทศฮอลแลนด์มันเป็นเมืองน้อยน้อยเนาะ เมืองน้อยน้อย เขาก็เฮ็ดตามขี้ดินขี้ดอน ขี้ดินขี้ดอนบ้านเขามันบ่กว้างบ่ขวางบ่ใหญ่ แผ่นดินมันน้อย ก็เลยเป็น ขี้ดินแพง เขาก็เลยเฮ็ดตาม น้อยน้อยล่ะ ผู้ใดมีหลาย ผู้ใดอยู่หลังเดี่ยวเดี่ยวใหญ่ใหญ่ก็ได้จ่ายภาษีหลาย อยู่น้อยก็เสียน้อยลง เนี่ยขนาดหลุมฝังศพเนี่ยก็ได้จ่าย จ่ายเงินรายปี จ่ายเป็นปี หรือว่าจ่ายไปเลยจั่งซี้ หลุมฝังศพก็ได้ โอเคค่ะ เราก็จะถึงที่ทำงานของเราแล้วนะคะ ข้อยก็สิบายบายคือเก่าล่ะ ตามเคย ดุยดุย tot volgende keer Xin chào one more time <laughs> โอ้ผสมผสานเว้าหลายภาษาหลาย ดุยค่ะ ซินเจ้า สำบายดี ปิดไม่ได้อีก กันเอ็นดิ้งดุล เอ็นดิ้งดุลลูกโซ่